สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะกับการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับรายวิชานะคะที่จะเรียนในวันนี้นะคะก็คือรายวิชาคณิตศาสตร์ 5 นะคะรหัสวิชาก็จะเป็นค33101นะคะ เราจะเรียนกัน2คาบต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็มีจำนวนหน่วยกิตก็คือจำนวน 1.0 หน่วยกิตค่ะ สำหรับหนังสือเรียนที่เราใช้นะคะจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เป็นคณิตศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะฉบับปรับปรุงนะคะพุทธศักราช 2560 นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ และวันนี้นะคะก็จะมาพบกับคุณครูนะคะบทที่ 1 นะคะเกี่ยวกับความหมายของสถิติศาสตร์และข้อมูลค่ะซึ่งตอนที่ 1 นะคะจะพูดถึงความหมายและประโยชน์ของสถิติศาสตร์นะคะโดยคุณครูกิศราพรหมสวาทนะคะคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์โรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai Surattani ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมาดูกันก่อนเลยว่าที่เราเรียนคาบแรกของวันนี้นะคะจุดมุ่งหมายของการเรียนคืออะไรนะคะ1นะคะนักเรียนจะต้องบอกความหมายของสถิติศาสตร์ได้นะคะอันที่2เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนต้องบอกประโยชน์ของสถิติศาสตร์ได้ และสุดท้ายค่ะนักเรียนจะต้องอธิบายได้ว่าการนำเสนอข้อมูลที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือไม่นะคะนี่คือจุดมุ่งหมายของการเรียนเรื่องนี้ในตอนที่1ของคุณครูวันนี้นะคะ อันแรกนะคะ คำแรกที่เราจะต้องรู้จักกันนะคะในการเรียนเรื่องนี้ก็คือคำว่าสถิติศาสตร์นะคะ สถิติศาสตร์นะคะเรามาดูความหมายเลยนะคะความหมายของสถิติศาสตร์นะคะ สถิติศาสตร์จะตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า statistics นะคะหมายถึงวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อมาตอบคำถามหรือว่า อธิบายปรากฏการณ์หรือประเด็นที่เราสนใจนะคะอันนี้ก็จะเป็นความหมายของสถิติศาสตร์นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ต่อไปอีกก็คือประโยชน์ของสถิติศาสตร์ค่ะประโยชน์ของสถิติศาสตร์ในด้านต่างๆนะคะซึ่งครูได้ยกตัวอย่างมาวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนมากมายนะคะเรามาดูประโยชน์ด้านที่1เลยค่ะ ด้านที่1นะคะจะเป็นด้านที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะก็จะมีข้อความนะคะให้นักเรียนได้อ่านฝั่งนี้แล้วครูก็แทรกนะคะเนื้อหาให้นักเรียนดูง่ายขึ้นในรูปของผังนะคะก็จะมี ถ้าเป็นด้านของการศึกษานะคะ ขั้นแรกรัฐบาลค่ะ รัฐบาลจะเป็นผู้ที่จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก่อนเลยเกี่ยวกับการศึกษาโดยข้อมูลที่รัฐบาลจะต้องวิเคราะห์นะคะ 1 ประชากร ประชากรนี้รัฐบาลต้องวิเคราะห์ก่อนเลยว่า ประชากรก่อนวัยเรียน ประชากรในวัยเรียนมีกี่คนนะคะ ต่อไปค่ะ บุคลากรทางการศึกษา ครู ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ผู้ชำนาญการทางการศึกษาทางวิชาชีพมีมากน้อยเพียงใดนะคะ เพียงพอไหม ต่อไปค่ะ สถานศึกษา รัฐบาลต้องวิเคราะห์ว่าสถานศึกษาของเรานะคะ มีสถานศึกษาระดับใดบ้าง ก่อน ประถมวัย ระดับประถมต้น ประถมปลาย มัธยม ระดับอุดมศึกษานะคะ ก็จะต้องรู้สถานศึกษาว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ ต้องรู้อีกนะคะ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของแต่ละระดับก็ต่างกันนะคะ จะต้องคำนวณหรือต้องรู้ให้ได้ว่า ถ้าเป็นก่อนวัยเรียนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ระหว่างเรียนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ระดับมัธยม ระดับประถม และที่สำคัญคือระดับมัธยมนะคะ แล้วก็อุดมศึกษาต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อันนี้ก็คือต้องเอาข้อมูลพวกนี้ค่ะมาวิเคราะห์ หลังจากวิเคราะห์เสร็จนะคะ เราก็อาศัยสถิติศาสตร์ทั้งสิ้น มากำหนดเป็นนโยบาย แล้วก็วางแผน แล้วก็กระจายโอกาสนะคะ ทางการศึกษาให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ จนกระทั่งนำไปสู่การผลิตครู แล้วก็พัฒนาครูในแต่ละสาขาวิชาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของสถิติศาสตร์ในด้านการศึกษาค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ด้านที่2 ด้านการเกษตรนะคะ ถ้าเป็นด้านการเกษตรก็จะต้องเกี่ยวเนื่องกับรัฐบาลเหมือนกัน รัฐบาลนะคะจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลที่รัฐบาลจะต้องวิเคราะห์นะคะ ก็คือ 1 ครัวเรือน รัฐบาลต้องทราบว่าครัวเรือนที่ทำการเกษตรมีทั้งหมดกี่ครัวเรือน ผลผลิต รัฐบาลต้องรู้ว่าผลผลิตทางการเกษตรในแต่ละปีออกมานะคะ ผลิตออกมาเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ พื้นที่ในการเกษตรของประเทศไทยมีเท่าไหร่นะคะ อันนี้รัฐบาลต้องมีข้อมูล เครื่องมือค่ะ เครื่องมือทางการเกษตรพอไหมคะ ความต้องการของผู้บริโภค เมื่อเราผลิตออกมาแล้ว ความต้องการของผู้บริโภค ผู้ต้องการบริโภคมีมากน้อยเพียงใด ต้องการใช้มากน้อยเพียงใดนะคะ แล้วก็ราคาผลผลิตด้วย ซึ่งเป็นตัวสำคัญนะคะ ทางการเกษตร ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ข้อมูลเหล่านี้รัฐบาลจะต้องรู้นะคะ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ เมื่อรัฐบาลนำมาวิเคราะห์นะคะ และก็รวมแหล่งน้ำสำคัญที่สุดในการเพาะปลูก เมื่อนำมาวิเคราะห์เสร็จนะคะ รัฐบาลก็จะเป็นคนกำหนดนโยบาย แนะนำ แล้วก็วางแผนในการเพาะปลูกให้กับเกษตรกรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของสถิติศาสตร์นะคะ จากที่พูดมาจะเห็นได้ว่าสถิติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเกษตรอย่างแท้จริงนะคะ ต่อไปค่ะ การผลิตค่ะ ถ้าพูดถึงการผลิตนะคะ จะต้องเกี่ยวกับพวกบริษัทต่างๆนะคะ หรือว่า พวกอาชีพต่างๆนะคะ ที่เป็นอาชีพส่วนตัวนะคะ ถ้าจะทำบริษัท บริษัทก็จะต้องรู้ แล้วก็ต้องมีข้อมูลมาวิเคราะห์ว่า เก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ บริษัทถ้าจะทำอาชีพหรือว่าเปิดบริษัทอะไร หรือผลิตอะไรก็ตาม เขาจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลก่อนนะคะ เพื่อนำมาวิเคราะห์นะคะ ผู้ผลิตก็จะต้องคิดว่า กำลังในการผลิตมีเพียงพอไหมนะคะ และเมื่อผลิตออกมาแล้ว สถานที่จำหน่ายเขาจะจำหน่ายที่ไหน และวางจำหน่ายอย่างไรนะคะ ให้เป็นที่ต้องการของคนโดยทั่วไปนะคะ ผลผลิตที่ผลิตออกมาเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคไหม เป็นที่ต้องการของประชาชนไหมนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ ทั้งเก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จมาวิเคราะห์ว่าผู้ผลิตผลิตได้ไหม สถานที่จำหน่ายจำหน่ายอย่างไร และผลผลิตที่ผลิตเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคไหม เราก็วางแผนผลิตและก็จำหน่ายได้เลย เห็นหรือยังคะ นี่คือสถิติศาสตร์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับผู้บริโภคนะคะ อันที่ 4 ผู้บริโภคก็จะเป็นเราโดยตรงนะคะ ซึ่งเป็นปกติของคนทั่วไป จะเป็นครูหรือว่าจะเป็นนักเรียน เราก็เป็นผู้บริโภคส่วนหนึ่ง การที่ผู้บริโภคจะเลือกใช้สินค้าอะไร หรือว่าเลือกซื้อสินค้าอะไรนะคะ ผู้บริโภคก็จะต้องเอาเป็นง่ายๆ ถ้าเราจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องนึง เราก็ต้องเก็บข้อมูลก่อนถูกไหมคะ ผู้บริโภคก็จะต้องเก็บข้อมูล พอเก็บข้อมูลเสร็จ ผู้บริโภคก็ต้องเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ถูกไหมคะ พอวิเคราะห์เสร็จ นักเรียนก็จะต้องเปรียบเทียบ ถูกไหมคะ เปรียบเทียบเสร็จ นักเรียนก็ต้องตัดสินใจว่าควรจะซื้อหรือไม่ซื้อ หรือว่าตัดสินใจว่าควรจะซื้อรุ่นไหน ถึงจะคุ้มค่ากว่า อันนี้ก็ข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่เป็นสถิติศาสตร์ เป็นตัวเลขชัดเจนนะคะ อันนี้เกี่ยวกับผู้บริโภค ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การพยากรณ์ การพยากรณ์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยา การที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ จะมาวิเคราะห์ได้ว่าการพยากรณ์เกิดขึ้นอย่างไร เขาก็จะต้องไปดูข้อมูลในอดีต ว่าฝนตกยังไง ปัจจุบันเป็นยังไง เขาต้องเอาทั้งอดีตและปัจจุบันนะคะ มาวิเคราะห์ทางสถิติศาสตร์เหมือนกันนะคะ ก็คือเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ มาวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลนะคะ อันนี้ก็คืออาศัยวิธีการทางสถิติศาสตร์นะคะ หลังจากนั้นเขาก็เอามาคาดเดาว่าการตกของฝนล่วงหน้ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ ก็อาศัยตัวเลขหรือว่าข้อมูลทางสถิติศาสตร์ในการอธิบายเหมือนกันนะคะ ต่อไปที่ประโยชน์ต่อไปเลยค่ะ ประโยชน์อันที่6นะคะ จะเป็นการควบคุมคุณภาพสินค้า ถ้าเป็นการควบคุมคุณภาพสินค้าก็คือเมื่อไหร่ที่เราผลิตสินค้าออกไปอะค่ะ เราจะต้องคิดว่าสินค้านั้นมันดีหรือยัง เป็นที่ต้องการของตลาดไหมนะคะ เราก็จะต้องมีวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลถูกไหมคะ ซึ่งวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลอันนี้ค่ะ เราก็อาศัยสถิติศาสตร์เหมือนกันนะคะ อาศัยกระบวนการทางสถิติศาสตร์ นั่นก็คือ เมื่อเราเก็บรวบรวมข้อมูลมาปุ๊บ เราก็ต้องมาดูว่าสุ่มตัวอย่าง ตัวอย่างเท่าไหร่ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างเท่าไหร่ จึงจะเพียงพอต่อการตอบโจทย์นะคะ ว่าสินค้าที่เราผลิตออกมามีคุณภาพไหมนะคะ แต่การที่จะตอบโจทย์นั้นได้ เราจะต้องสร้างเกณฑ์ก่อนว่า เมื่อเราสุ่มตัวอย่าง เก็บรวบรวมข้อมูลแล้ว สร้างเกณฑ์แล้วว่าเราตรวจสอบคุณภาพสินค้า พบว่ากี่ชิ้นถึงจะถือว่าชำรุด ถือว่าคุณภาพของสินค้าไม่ผ่าน เราก็จะต้องสร้างเกณฑ์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ว่าสินค้าที่เราผลิตนะคะ ได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานนะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพสินค้าค่ะ ท้ายนะคะ ข้อที่7ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ตอบได้ชัดเจนเลยว่าเกี่ยวข้องกับสถิติศาสตร์แน่นอนนะคะ นักเรียนก็เหมือนกัน เอาเรื่องใกล้ๆตัวของนักเรียนเลยนะคะ ถ้าเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ที่เกี่ยวกับสถิติศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ครูมองว่าการออมนะคะ การจดบันทึกรายรับรายจ่ายของนักเรียน ไม่ทราบว่านักเรียนเคยทำกันบ้างไหมคะ จริงๆแล้วการจดบันทึกรายรับรายจ่ายในแต่ละวันของนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนจดบันทึกรายรับรายจ่าย มันก็จะวิเคราะห์พฤติกรรมของเราได้ว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ 1 ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไหม หรือว่าดีแล้ว หรืออะไรที่ไม่จำเป็น เมื่อเราจดบันทึกทุกวันถูกไหมคะ เราก็วิเคราะห์พฤติกรรมเราได้ เมื่อเราวิเคราะห์พฤติกรรมเราได้ เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ อันไหนที่ไม่ดีเราก็ปรับเปลี่ยน อันไหนที่เราควบคุมได้เราไม่ต้องซื้อเราก็ควบคุมนะคะ อันนี้ก็จะถูกนำไปสู่ประสิทธิภาพนะคะ ก็คือประสิทธิภาพของการใช้จ่ายเงินให้มากให้มันดียิ่งขึ้น หรือว่าประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของสถิติศาสตร์นะคะ ในชีวิตประจำวัน ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ครูยกมานะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกับชีวิตนักเรียนโดยตรงเลยว่า การนำเสนอชีวิต การนำเสนอข้อมูลในชีวิตประจำวันนะคะ มันจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดอะ เพราะว่าด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีถูกไหมคะ ความก้าวหน้าทางการสื่อสาร มันจะมีข้อมูลที่นำเสนอมากมายอยู่ในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอ ฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ว่าการนำเสนอข้อมูลในชีวิตประจำวันนั้นนะคะ มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ ครูก็จะกำหนดสถานการณ์ปัญหามาให้ เป็นสถานการณ์ปัญหาที่1นะคะ โดยครูถามนักเรียนว่า การวิเคราะห์ผลการสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อการไปโรงเรียนเป็นดังนี้นะคะ จะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการที่ว่า นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับการไปโรงเรียนนะคะ ผลจากการเก็บรวบรวมข้อมูลการสำรวจความคิดเห็นก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือว่า ผลสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อการไปโรงเรียนจะพบว่ารู้สึกดีนะคะร้อยละ 62.7 รู้สึกเฉยๆนะคะร้อยละ 29.8 แล้วก็รู้สึกไม่ดีเลยนะคะ ก็คือรู้สึกไม่ดีกับการไปโรงเรียนนะคะร้อยละ 3.5 ครูถามนักเรียนว่าจากสถานการณ์ที่1อะค่ะ นักเรียนคิดว่าการนำเสนอข้อมูลอันนี้ค่ะ มันน่าเชื่อถือไหมคะ มากน้อยเพียงใด นะคะ เห็นไหมเขาถามว่าการสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อการไปโรงเรียน ข้อมูลดังกล่าวที่นำเสนอน่าเชื่อถือหรือไม่ นักเรียนลองคิดดูนะคะ ครูให้เวลานักเรียนนะ 10 นะคะครูจะนับ1ถึง10 แล้วก็ให้นักเรียนลองดูนะคะ เหมือนกับการเล่นเกมนะคะ ลองจับผิดดูว่าอันนี้ เชื่อถือได้ไหม หรืออันนี้เชื่อถือไม่ได้นะคะ ครูนับนะคะ 10 9 8 7 6 5 ต้องคิดตามนะคะ 4 3 2 1 เป็นไงคะ พอจะสรุปได้ไหมคะว่าการสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อการไปโรงเรียนอันนี้ค่ะ ข้อมูลดังกล่าวน่าเชื่อถือหรือไม่คะ ตอบได้เลยค่ะ ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเราไม่แน่ชัดว่ามันควรจะเชื่อถือได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าพิจารณาให้ดีนะคะ ถ้าพิจารณาข้อมูลอย่างผิวเผินเนี่ยเหมือนจะเชื่อได้ หรือว่าดูง่ายๆ ถ้าเราดูแบบผิวเผิน ดูแบบธรรมดา ดูแบบไม่คิดอะไรเลย เหมือนจะเชื่อถือได้ นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่สามารถสรุปได้ เพราะถ้าเราพิจารณาจริงๆนะคะ ให้รอบคอบ เราจะพบว่าข้อมูลอันนี้ค่ะ บอกรายละเอียดในการสำรวจไม่ชัดเจน เช่น ไม่บอกว่าการสำรวจนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน และที่สำคัญนะคะ เมื่อเรารวมนะคะ เมื่อเรารวมอันนี้ค่ะ ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตรงไหน เมื่อเรารวมตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ 62.7 นะคะ 29.8 แล้วก็ 3.5 อันนี้เป็นร้อยละนะคะ ถูกไหม เมื่อเรารวมแล้วก็จะต้องได้เท่าไหร่คะ ก็จะต้องได้เท่ากับ 100 นะคะ ซึ่งอันนี้เมื่อเรารวมแล้วมันไม่ได้ 100 เพราะว่าร้อยละต้องมีค่าเท่ากับ 100 ฉะนั้นสถานการณ์ปัญหาที่ 1 นี้นะคะ เกี่ยวกับผลการวิเคราะห์การสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีผลต่อการไปโรงเรียนข้อนี้นะคะ สรุปได้เลยว่ายังไม่สามารถสรุปได้นะคะ ว่าข้อมูลดังกล่าวน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ พอจะมีคำตอบที่ตรงกันไหมคะ นี้นะคะ การเรียนอันนี้น่าจะสอนให้นักเรียนได้รู้ว่าเราจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆต่อไปนะคะ แต่เราต้องเชื่อทุกอย่างอย่างมีสติและมีสถิติศาสตร์ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ สถานการณ์ต่อไป ครูเอาอะไรมาให้ดูเอ่ย สถานการณ์ปัญหาที่2นะคะ ครูจะพูดถึงตารางเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดนะคะ ในบริษัท A ซึ่งเรียงลำดับนะคะ จากน้อยไปมากดังนี้นะคะ ดูเลยนะคะ ครูจะมีข้อมูลให้ อันนี้นะคะ ก็คือว่าจำนวนเงินเดือนนะคะ มี 15,000 นะคะ จำนวนพนักงานทั้งหมดก็จะมี 5 คน 20,000 นะคะ จะมีคนที่ได้รับเงินเดือนอยู่ 20,000 จำนวน 4 คนนะคะ แล้วก็ จำนวนเงินเดือนนะคะ ที่ได้ 22,000 บาท จะมีพนักงานทั้งหมดที่ได้เงินเดือนอยู่จำนวน 4 คน เงินเดือนที่อยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ พนักงานจะรับอยู่ทั้งหมด 3 คน เงินเดือนที่รับอยู่ 40,000 บาทนะคะ จะมีพนักงานที่รับอยู่ก็คือ 1 คน แล้วก็เงินเดือนที่รับอยู่ 91,000 บาทนะคะ จะมีพนักงานที่ได้รับเงินเดือนอยู่เนี้ย 2 คน จำนวนเงินเดือนที่รับเงินเดือนอยู่นะคะ 120,000 บาทนะคะ จะมีจำนวนพนักงานที่ได้รับเงินเดือนในเงินเดือนนี้อยู่ 1 คนค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนที่ได้รับเงินเดือนอยู่ 180,000 บาทนะคะ ก็จะมีจำนวนพนักงานอยู่ 1 คนนะคะ ถามว่า การนำเสนอข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะสำหรับข้อมูลชุดนี้เหมาะสมหรือไม่ ครูจะปล่อยให้นักเรียนคิดนะคะ นักเรียนต้องคิดตามนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวนักเรียนเองนะคะ ครูจะย้ำอีกรอบนึงนะคะ สถานการณ์ปัญหาที่2 เป็นสถานการณ์ปัญหาที่เกี่ยวกับเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดในบริษัท A เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ตามตารางเลยนะคะ ตามตารางที่เขาให้มานี้เลยนะคะ ก็คืออันนี้ ถามว่า การนำเสนอข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมาะสมหรือไม่ สำหรับข้อมูลชุดนี้ คิดนะคะ คิดตามไปเลย ขั้นแรกนักเรียนก็ต้องไปคิดว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับอะไรถูกไหมคะ เมื่อคิดแล้วนักเรียนก็ต้องพิจารณาข้อมูลดูว่ามันควรจะเอาข้อมูลชุดนี้มานำเสนอด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือไม่นะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะใช้เวลาพอประมาณในการคิดคำนวณแล้วนะคะ และพร้อมที่จะตอบคำถามอันนี้ของสถานการณ์นี้ได้แล้วนะคะ คำตอบไปดูเลยค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ ไปดูเลยว่าทำไมถึงไม่เหมาะสม เขาบอกว่าการนำเสนอข้อมูลนะคะ ด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตของสถานการณ์ที่2เนี่ยไม่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากว่า เพราะว่า หลายคนอาจจะตีความว่าพนักงานส่วนใหญ่ของบริษัท A มีเงินเดือนประมาณ 40,000 ถูกไหมคะ ก็คือเมื่อไหร่ที่หาค่าเฉลี่ยก็จะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ 40,000 ก็แสดงว่าเขาจะมองว่าโดยรวมแล้วบริษัทนี้จะต้องได้ 40,000 ถูกไหมคะ แต่เมื่อพิจารณาข้อมูลของเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดในตารางนะคะ เราจะพบว่า จะมีค่าเฉลี่ยนะคะของพนักงานเนี่ยเพียง1คนเท่านั้นที่ได้เงินเดือน 40,000 นะคะ แต่ในความจริงๆแล้วพนักงานส่วนใหญ่จะมีเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่คะ 15,000 บาทจนถึง 25,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินเดือนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ และมีพนักงาน 4 คนเท่านั้นเองนะคะ ที่ว่ามีเงินเดือนเกินค่าเฉลี่ย ดังนั้นนะคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับข้อมูลชุดนี้นะคะ จึงไม่เหมาะสมนะคะ ก็คืออธิบายได้เลยโดยภาพรวมว่าในการนำเสนอข้อมูลชุดนี้นะคะ เราจึงไม่ควรนำเสนอข้อมูลนะคะ ด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่1นะคะ สถิติศาสตร์นะคะ จากความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถิติศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับผู้นำเสนอข้อมูลก็เหมือนกันนะคะ เพื่อให้สามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะคะ และก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ ในการนำเสนอข้อมูลเนี่ย ผู้ที่นำเสนอข้อมูลก็จะต้องมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะคะ เพราะว่าข้อมูลอันนั้นนะมันจะมีผลสืบเนื่องต่อผู้ใช้ด้วย ถ้าผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลมีความผิดพลาด ผู้ใช้ข้อมูลก็จะนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นครูจึงขอสรุปสำหรับคาบนี้ไว้แค่นี้นะคะว่า สถิติศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าเราใช้สถิติและสถิติศาสตร์ในการดำเนินชีวิตนะคะ เราจะได้เชื่อถือข้อมูลนั้นได้อย่างเป็นตัวเลข และไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องพึ่งพาเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะคะ สุดท้ายค่ะ มีสติพร้อมกับสถิติศาสตร์นะคะ เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบตอนที่1เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องต่อไปในตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ